ไปดูจะเป็นยังไง บางต้นก็โอ้โห ใหญ่ประมาณนิ้วนึงอ่ะเพื่อนๆต้นสโหนอ่ะ แต่ก็มีไม่กี่ต้นหรอก ตัดอุ้มด้วยนะเพื่อนๆนะสังเกตไหม ปีที่แล้วที่อุ้มใหญ่อะ เพราะว่ามันใหญ่เกินนะใส่รถอีแตน บ้านผมก็เรียกรถตุ๊กๆนะมันเพื่อนรถตุ๊กๆอ่ะ อุ้มเดียวนี่เต็มเลยเต็มอุ้มพอดี เต็มกระบะรถตุ๊กพอดีครับ ปีนี้ก็เลยผมก็เลยตัด ตัดออกหน่อย ตัดออกคืบนึงนะ เพราะว่าตัวเดือนเป็นตัวเดือนสิบนะ มันจะได้เหมาะสมกับตัวมัน ตอนนี้อุ้มก็จะเหลือประมาณนัก ตันแปดนะเพื่อนนะ กำลังดี อัดอัดเต็มที่ก็สองตันน่าจะได้อยู่นะ ข้าวก็พอไหลอยู่นะ ระบบปาก ระบบคอไม่น่ามีปัญหานะเพื่อนนะ เพราะว่าผมแปลงใหม่ทั้งคันแล้วคันนี้ระบบสายพาน ระบบวินต่างๆนะทดใหม่ทั้งคันเลย สเปคคันนี้ก็เป็นอุ้มตันแปดนะเพื่อน ปากสามเมตร ประมาณสองเมตรเก้าสิบนะ สองเมตรเก้าสิบสามเมตร ตัวเดินสิบ เอช ที นะ มอเตอร์คายาบ้านะ ไม่แน่ใจว่าคายาบ้าหรือโคนะเพื่อนนะเป็นรุ่นเก่า เบอร์ประมาณเบอร์ยี่สิบสองนี่แหละ เครื่อง หก เอ็ม นะเพื่อนๆนะ หก เอ็ม หกหนึ่ง เครื่องเดิมปีที่แล้วมันเป็น หก เอช นะ มันปีนี้ผมเปลี่ยนใหม่ เครื่องใหม่ก็ซื้อเครื่องมือสองนั่นแหละมาใส่ วันนี้ก็มาลองครั้งแรกเลย ปัญหาที่เจอลองครั้งแรกก็ ใส่สายพานผิดนั่นเพื่อน สายพานท่อข้าวเม็ดขึ้นอุ้มนะ ตามที่เพื่อนๆได้ดูกันนั่นแหละ นอกนั้นก็ยังไม่เจออะไรนะ ก็วนได้สองรอบแล้วสองสามรอบแล้ว ถ้าป่าเราลกก็ต้องเร่งเครื่องช่วยมันหน่อยนะเพื่อนนะ ให้มันเป่าหญ้าเป่าอะไรออกเพราะว่าหญ้ามันสดอยู่นะเพื่อน ต้นสโหนมันสด เทอร์โบยังไม่ได้ใส่นะเพื่อนนะ สั่งไปได้สองวันแล้วยังยังมาไม่ถึงนะ ปากก็ใช้ยิงลมนะครับระบบยิงลม เห็นตัวจามข้างหลังไหม หม้อกรองก็เอาของเกษตรมาใส่นะ หม้อกรองอากาศนะเพื่อน เสียงเครื่องก็นิ่มๆอยู่นะใช้ได้อยู่ผมว่าน่าจะผ่าน ไปดูทำงาน เกี่ยวเสร็จแล้วมาดูมันจะมีไอระบายออกไหม เสียงอะไรหลุดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันอะไรหลุด
จัดเกินมันก็ลุกคักอะไรสิเนี่ย
จับมันดิ หนวดหลุดหรือเปล่าเพื่อน นาย มาดูมาดูอะไรหลุด โอ้ไม่ได้ล็อกอ่ะ ล็อกมาอยู่เลย ลูกดาวหลุด ตัวล็อก เอาดึง
เอาไปเลย เดี๋ยวก็หมาดิ เล่นไหมทั้งชุดเลยเนาะ
น็อตหลวม
นี่ก็ล็อกดีกันนะ
น็อตหลวม แน่นๆนิดหน่อย พอพอแล้วขาด ต้นสโหนมันต้นใหญ่นะเพื่อนต้นมันแข็งนิ้วนิ้วกวักมัน ต้องขันแน่นๆนิดหน่อยพอพอโอเคโอเค
โอ้ยแดงเล็บ
เข่าสะอาดไหมล่ะ <laughs> อันนู้นหลวมอันนี้หลวมนะเพื่อนนะ นี่เหรอถึงว่าต้องมาลองรถก่อนนะ ถ้าไม่ได้มาเกี่ยวผมก็ว่าจะไปลองเกี่ยวหญ้าดูนะหาเกี่ยวหญ้าดู ถ้าไม่มีงานนะ ปากลง เสียงโซ่คอก็น่าจะหย่อนนะ เกี่ยวต้นสโหนใหญ่นั่นเพื่อน ลุยๆไปเลย มีปัญหาอะไรก็ดูไปพร้อมกันนี่แหละ ดูต้นสโหนดิ สูงเท่ารถนั่นเพื่อน เกียดเดินตามมาซูมเอา ไม่รู้ตู้มันลั่นหรือเปล่านะ ไม่ได้ขึ้นไปฟัง ผมไปปรับ ปรับระยะใบตบกับท้องใหม่นะ ทีแรกมันชิดเกินนะปีที่แล้ว ถ้ามันชิดเกินมันจะลั่นนะเพื่อนๆ ต้องให้มันห่างสักสองนิ้วนะ นิ้วครึ่งถึงสองนิ้วนะกำลังดี ช่วงใบตบด้านหน้านะไม่ใช่ช่วงท้องนะช่วงท้องยิ่งชิดยิ่งดีครับ ช่วงด้านหน้าที่มันขนานกับตัวรถ ขนานกับคานตู้นะครับช่วงนั้นเนี่ย มีแตนหรือเปล่าไม่รู้นะ ท่อแทงนี่ผมใช้อะไรเก่าทั้งหมดนะเพื่อนๆนอกนั้นนอกจากวินนะวินก็ซื้อเพิ่มเอา ผมใช้ท่อเก่าเกลียวเก่ามาตัดเอานะ ท่อแทงตัวตั้งเนี่ย ตัวตั้งก่อนขึ้นอุ้มนะผมจะทำขายาวๆเห็นไหมเพื่อน เกตดูขายาวๆไหมทำไว้เผื่อสายพานนะ เผื่อหาสายพานไม่ได้นะเพื่อนนะ ขายิ่งยาวยิ่งดีนะเพราะว่ามันจะมีระยะช่วยตึงสายพานเยอะนะ บางทีเราหาเบอร์เดิมไม่ได้นะ ต้องใช้เบอร์ที่ยาวกว่าเดิมหรือว่าเบอร์ที่สั้นกว่าเดิม เห็นไหมสังเกตดูไหม ก็มองดูอย่างนี้ก็มีแต่ต้นสโหนนะครับ มองไม่เห็นข้าวเลย เสียงก็นิ่มอยู่นะเพื่อนนะ ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเทอร์โบนี่ ประหยัดตังค์ไปด้วย ท้องฟางก็ทำตั้งแต่ปีที่แล้วที่เอามานะปีนี้ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรตัวท้องมันนะนะ เพราะมันยังแรงอยู่ ถ้าใส่โบเสียงก็น่าจะเบากว่านี้นะ ที่เสียงมัน ผมก็ไม่เคยไม่เคยใช้แบบไม่มีเทอร์โบสักทีนะ ก็ลองดู ดูแล้วมันก็ไม่โหลดเท่าไหร่นะ สังเกตดูถ้ามันโหลดควันจะดำๆนะเพื่อนๆ ถ้ามันหนัก คลิปนี้ผมจะถ่ายยาวๆเลยนะน่าจะมีหลายหลายตอนนะ มีปัญหาจะได้ดูไปพร้อมกันนะเพื่อนนะ ผู้ใหญ่แปลงห้าไร่อีกหลายวันไหม แปลงแปลงที่ว่าห้าไร่ เดี๋ยวเลยเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยอ๋อ มันมีอีกแปลงนะนะเพื่อนนะห้าไร่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ไปเกี่ยวเลยไหม เพราะว่าช่วงนี้นกมันจะกวนนะเพื่อนนะเพราะว่ามัน ข้าวสามเดือนมันมันมีไม่กี่เจ้านะ มีแค่สองเจ้าเอง นกก็ไปลุมอยู่นั่นแหละ อีกห้าไร่ไปเกี่ยวเลยนี่ ผู้ใหญ่ลองว่า อาทิตย์หนึ่งเอาคานุ่นไปลองไป